สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ช่องหวยลาวนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับ นั่นแหละครับแล้วก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาของงวดของวันที่ 4 นะครับ วันศุกร์ที่ 4 ก็งวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับเนาะเข้าไปตรงๆในเน้นๆนะครับใน 6 คู่นะครับไม่ถูกใครไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับไม่ถูกงวดนี้ไม่แน่งวดหน้าท่านอาจจะถูก 3 ตัวตรงๆก็ได้นะครับ สู้กันต่อไปเนาะสำหรับใครที่ไม่โชคดีนะครับ ก็จะมีนะครับในงวดในสูตรที่มันเข้านะครับเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะครับแล้วก็ถ้าออกมา 9996 เนี่ยก็ อาจจะยากอยู่เนาะสูตรนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับลาวพัฒนาออก 5595 นะครับ แล้วก็ใน 48 นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะไปเน้นถูกตัวหรือเปล่าเนาะซึ่งผมไม่ได้เน้นให้วิ่งตัวเดียวเนาะให้ไป 6 กับ 9 ก็มา 9 นะครับเน้น6คู่ 95 เนาะนะครับเสียดาย 3 ตัวเนาะนะครับ3ตัวให้ไปในหลักร้อยนะครับ5แล้วนะครับเนาะ594เนาะมันไปเลื่อนไปออกข้างหน้านะครับเนาะ นะครับก็เฉียดไปนะครับอ่ะ3ตัวไม่มาสักทีเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็สำหรับในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลงนะครับในสูตรคำนวณไปแล้วเนาะเผื่อท่านไหนอยากจะติดตามนะครับในสูตรคำนวณนะครับก็อาจจะมีเป็นบางงวดนั่นแหละครับเนาะงวดไหนที่สูตรมันน่าจะนะครับน่าจะคำนวณง่ายๆก็จะลงให้นะครับสูตรไหนงวดไหนที่มันไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็จะไม่ได้ลงสูตรให้ก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดูเนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายก็จะเป็นในสูตรคนละสูตรกันนะครับเนาะซึ่งผมไม่ได้เน้นในสูตรคำนวณเนาะที่ผมเน้นก็คือในคลิปนี้นี่แหละครับเนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายหวยลาวพัฒนานะครับจับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแต่ในสูตรที่ผมลงให้นี่มันน่าจะมานะครับบนเยอะนะครับเนาะมาเลขบนเยอะนะครับก็ ไม่แน่นะครับบางท่านอาจจะชอบในสูตรคำนวณก็ติดตามได้นะครับสำหรับในสูตรคำนวณใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนคลิปกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงให้ไปนะครับเนาะอ่ะนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งกดแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ขอคนละไลค์จริงๆเลยนะครับขอคนละไลค์ขอคนละคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะครับไม่ขออะไรมากหรอกนะครับเนาะขอแค่คนละไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามานะครับผมเชื่อว่านะครับ ไม่น่าจะยากหรอกนะครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะที่ได้อ่านนะครับเนาะว่าใครโชคดีบ้างนะครับใครไม่โชคดีบ้างนะครับใครโชคดีก็เม้นกันเข้ามานะครับบางทีนี่คอมเมนต์นี่ก็เป็นกำลังใจเหมือนกันนะครับว่านะครับเราที่เราทำไป นะครับก็ยังมีคนโชคดีอยู่เนาะนะครับได้อ่านคอมเมนต์ว่าโอ้นะครับถูกเท่านั้นถูกเท่านี้นะครับผมก็ดีใจนะครับแล้วก็จะได้มีกำลังใจนะครับในการไปหานะครับในการไปคิดเลขในงวดถัดไปนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับในวันที่4มีนาคมนี้ เลขเด่นนะครับให้ไปในที่3แล้วก็จะเป็น6วันนี้จะเน้นไหมนะครับนะครับรู้สึกว่าผมจะให้6มา ติดต่อกันนะครับเนาะ ให้6ติดต่อกันไม่เอานะครับ เอา3นี่แหละนะครับเนาะ ใครเชื่อผมก็เน้น3นะครับใครไม่เชื่อก็จับไป6นะครับเพราะว่าผมเน้นอีกตัวหนึ่งมันมักจะมาอีกตัวหนึ่งนะครับลองดูวันนี้ว่าจะเป็นแบบเหมือนเดิมที่เคยเป็นไหมนะครับเนาะวิ่ง3ลูก3ฟัน3นะครับใครชอบเลข3ก็นำไปจับไปวิ่งไปลูดกันได้นะครับเนาะ ส่วนใน เน้นๆนะครับใน8คู่นะครับ4คู่แรกก่อนนะครับก็จะเป็นในที่ใน3 4 3 7 3 9แล้วก็3 1นะครับ4คู่แรกในเด่น3หวังว่าจะมีชุดที่สมาชิกนะครับถูกใจกันเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นใน เด่น6ก็จะมี6 4 6 7 6 3แล้วก็6 0นะครับ8คู่เนาะใครทุนน้อยก็จับไปแค่ใน8คู่นั่นแหละนะครับใครทุนเยอะอาจจะจับตัวกันไว้ด้วยเนาะ ตัวเลขผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับเนาะจับไปตรงๆก็นำไปกลับกันด้วยเด้อนะครับเนาะ กันไว้นะครับกันไว้ในที่30เนาะแล้วก็69 2ตัว นะครับ2ตัวผ่านไปนะครับ ครับก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น3ตัวเนาะ3ตัวเราพัฒนาก็จะเป็นใน1 3 4 1 3 1แล้วก็1 6 3เนาะนะครับ ก็อยู่ดีๆตัดไปเฉยเลยนะครับโทรศัพท์ร้อนเฉยเลยนะครับเนาะในคลิปนี้ปกติอัดก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะหรือว่าในวันนี้นะครับจะแตก3ตัวคุณเด้นะครับ สาธุขอให้เป็นทั้งสันเด้อนะครับเนาะ นะครับโทรศัพท์ Oppo ปักทนร้อนไม่ได้นะครับอัดคลิปก็ไม่ได้นะครับอัดไปนิดหน่อยก็ร้อนแล้วนะครับเนาะ นะครับก็สำหรับใน2ตัวแล้วก็3ตัวก็ผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นในที่ในนะครับเน้นๆใน6คู่ นะครับ นี่แหละนี่ครับนี่แหละ วันที่เราก็เน้นๆ6คู่แล้วก็มานะครับ ก็6คู่วันนี้ก็จะมีในที่ใน3 4 3 7 3 1 3 0 6 4 6 3นะครับ นี่แหละนะครับสำหรับใน6คู่เนาะก็จดก็แคปหน้าจอกันไปนะครับแคปกันไป โอเคนะครับก็สำหรับในแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดวันที่4นะครับมีนาคมมีนาแล้วก็ต้องมีเงินนะครับเนาะนะครับมีนามีเงินมีโชคกันไปนะครับสำหรับในวันศุกร์นี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากในคลิปนี้นะครับหากมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็ดูแลอย่างหนักเลยนะครับที่ผมอยู่ก็ชลบุรีเนาะนะครับก็อย่างว่านะครับชลบุรีนี่นะครับติดเชื้อวันละพันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะนะครับถึงผมวันไหนนะครับเนาะก็ระมัดระวังตัวนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็มันล้างมือบ่อยๆป้องกันตัวเองนะครับเนาะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับเราจะถูกหวย3ตัวตรงๆในงวดนี้นะครับเราก็ต้องถูกนะครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะนะครับก็ ในงวดนี้ไม่มีเลขทูบนะครับเนาะอาจจะเอาเลขทูบจากงวดที่แล้วมาจับก็ได้นะครับหรืออาจจะนำไปเอาในสูตรคำนวณก็ได้เนาะแต่ที่ผมเน้นให้นะครับก็คือในชุดโค้งสุดท้ายในคลิปนี้แหละนะครับเนาะนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนทุกท่านจะถูกหวยไปด้วยกันนะครับเฮงๆปังๆกันนะครับเนาะรวยๆรวยๆรวยแล้วก็รวยนะครับเนาะหวังว่านะครับทุกๆท่านจะถูกใจกันนะครับในตัวเลขนี้นะครับแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ